ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน บัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันอังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคมค่ะ อยู่กับคุณทิติกรและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
วันนี้มารับหน้าที่แทนคุณแพนนะครับแต่ว่าประเด็นเศรษฐกิจเนี่ยถือว่าหนักแน่นเช่นเคยนะครับและวันนี้ถือว่ามีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภาพรวมการลงทุนทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับความถดถอยทางด้านเศรษฐกิจในขณะนี้ครับคุณหญิงครับคุณผู้ชมฮะซึ่งหลายคนเนี่ยก่อนหน้านี้มีความกังวลกันอยู่แล้วเสริมเติมความชัดเจนวันนี้นะครับด้วยการประกาศจากทาง
อืมค่ะ ค่ะ
Apple ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะครับล่าสุดนี้เองเขาออกมาประกาศถึงแนวทางการประกาศระงับนะครับในเรื่องของการเพิ่มอัตราการจ้างงานใหม่รวมถึงการประกาศลดค่าใช้จ่ายด้วยเลยครับประเด็นณจุดนี้เองนะครับเป็นสิ่งที่หลายคนมีความกังวลนะครับเพราะว่าแม้แต่ Apple เองซึ่งถือว่าขาย product ที่ทั่วโลกนะครับแล้วก็มียอดขายที่สูงยังต้องออกมาประกาศเรื่องของการวางแผนชะลอการจ้างงานเลยทีเดียว รายงานฉบับนี้นะครับมาจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กครับเขารายงานโดยอ้างแหล่งข่าวของ Apple Incorporated ว่าตอนนี้บริษัทวางแผนที่จะชะลอการจ้างงานรวมถึงการชะลอการใช้จ่ายบางหน่วยงานในปีหน้าเพื่อรับมือกับภาวะเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มชะลอตัวลงครับเป็นการสะท้อนให้เห็นว่า Apple เองซึ่งถือเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกขณะนี้นะครับก็ต้องมีการปรับตัวรับกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นก็คือภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยนั่นเองขณะเดียวกันนะครับส่วนที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมานะครับตอนนี้เองก็คือเรื่องของ Meta Platform แล้วก็ Tesla Incorporated นะครับที่หลายๆคนเองเนี่ยก็เคยมีการ มีความกังวลไปเหมือนกันนะครับแล้วก็รายงานในระบุว่าแผนการชะลอการจ้างงานแล้วก็การลงทุนของ Apple จะไม่ส่งผลต่อทุกทีมงานในบริษัทครับเหตุการณ์ครั้งนี้เองก็สะท้อนนะครับว่าก่อนหน้านี้หลากหลายบริษัทก็มีความกังวลเหมือนกันนะครับ Apple เองก็ต้องดำเนินการเหมือนกันขณะที่คิมฟอเรสต์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการลงทุนจากบริษัทโบเกแคปิตอลพาร์ทเนอร์ในเมืองพิตสเบิร์กของสหรัฐครับบอกว่าความเคลื่อนไหวของ Apple ในสะท้อนให้เห็นว่าบริษัทเอกชนกำลังชะลอการลงทุนเป็นวงกว้างไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในสิ่งใหม่บริษัทใหม่แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ ทีนี้มาดู Microsoft กันบ้างนะครับออกมาเตือนเหมือนกันครับเศรษฐกิจยังคงปั่นป่วนนะครับอาจจะเจอกับเรื่องปัญหาการขาดแคลนแรงงานและก็ค่าจ้างสูงด้วยรอยเตอร์ครับมีการระบุว่ารายงานจากทาง Brad Smith นะครับซึ่งเป็นประธานของทาง Microsoft Corp รายงานให้สัมภาษณ์กับทางรอยเตอร์ว่าบริษัทในสหรัฐนะครับกำลังเจอกับยุคที่ผู้คนเข้าสู่ตลาดแรงงานน้อยลงเพราะว่าต้องจ่ายค่าจ้างที่ตอบแทนสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะมีความปั่นป่วนมากยิ่งขึ้น ทางนี้นะครับข้อมูลด้านประชากรโลกในระดับประชาชาติเนี่ยเพราะว่าตลาดหลักในประเทศต่างประเทศเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปจีนแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มมีปริมาณที่ลดลงอย่างสิ้นเชิงครับแนวโน้มการชะลอตัวด้านประชากรก็เกิดขึ้นมาเป็นเหตุให้อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจต่ำมีแรงงานน้อยลงพร้อมกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลในช่วงระบาดใหญ่ทำให้ช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีความกังวลเรื่องการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจมุมมองนี้นะครับก็เสริมเติมความชัดเจนนะครับจากทางที่คุณมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กก่อนหน้านี้เองเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าผู้บริหารของแพลตฟอร์มเมตาเนี่ยนะครับเจ้าของ Facebook เนี่ยออกมาเตือนว่าสหรัฐอาจเจอกับภาวะถดถอยที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ
ตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่าเศรษฐกิจโลกนั้นอาจจะชะลอตัวกันด้วยนะคะแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าด้วยนะคะเราจะเห็นบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่เลยนะคะเริ่มมารัดเข็มขัดมากยิ่งขึ้นแล้วด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องติดตามนะคะในเรื่องของการส่งก๊าซกันด้วยค่ะล่าสุดดูเหมือนว่าทางด้านของก๊าซพรอมมีการประกาศกันแล้วนะคะถือว่าเป็นประกาศภาวะสุดวิสัยในเรื่องของการระงับการส่งก๊าซกันด้วยค่ะวันนี้นะคะมีการเปิดเผยมาจากทางด้านของบริษัทก๊าซพรอม พี เจ เอส ซี บริษัทพลังงานรายใหญ่ของรัสเซียค่ะเขาประกาศภาวะสุดวิสัยนะคะในการจัดส่งน้ำมันให้กับผู้ซื้อก๊าซธรรมชาติหลายรายในยุโรปโดยไม่ได้กำหนดวันสิ้นสุดด้วยนะคะอาจเป็นการส่งสัญญาณว่ารัสเซียจะชะลอการส่งก๊าซไปยังยุโรปซึ่งภาวะสุดวิสัยเป็นส่วนหนึ่งที่ระบุในสัญญาค่ะที่ได้มีการจัดทำขึ้นเพื่อช่วยให้คู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นอิสระจากข้อบังคับทางกฎหมายเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้เช่นในเรื่องของข้อพิพาทด้านแรงงานการก่อการร้ายและภัยพิบัติทางธรรมชาติโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กมีการรายงานด้วยนะคะเป็นการอ้างแหล่งข่าวค่ะเดือนที่แล้วนะคะก๊าซพรอมได้จัดส่งก๊าซให้กับลูกค้าในปริมาณที่น้อยกว่าที่ระบุไว้ในคำสั่งซื้ออ้างถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับกังหันซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญในท่อส่งหลักที่ลำเลียงก๊าซไปยังยุโรปผ่านทางยูเครนรวมถึงปริมาณก๊าซนะคะการจัดส่งก๊าซยังปรับตัวลดลงเนื่องจากหนึ่งในสองของท่อก๊าซในพื้นที่ชายแดนที่ติดกับรัสเซียถูกปิดลงเนื่องจากสงครามค่ะนอกจากก๊าซพรอมแล้วนะตลาดกำลังจับตาด้วยนะคะว่ารัสเซียจะกลับมาส่งก๊าซธรรมชาติผ่านทางท่อนอร์ดสตรีมวันหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมหรือไม่ค่ะหลังการซ่อมบำรุงนะคะซึ่งในเรื่องนี้มีการเปิดเผยจากทางด้านของผู้อำนวยการบุนเดสเนสซาเกนตูนะคะนายคลาสมูเลอร์มีการเปิดเผยด้วยนะคะว่าหน่วยงานควบคุมพลังงานของเยอรมนีเชื่อว่ารัสเซียจะยังคงระงับการส่งก๊าซธรรมชาติไปยังยุโรปต่อแม้เสร็จสิ้นการซ่อมบำรุงแล้วก็ตามค่ะ
เรื่องการระงับท่อส่งก๊าซของทางรัสเซียต่อทางบริษัทของเยอรมนีครั้งนี้เองนะครับก็เป็นประเด็นที่ตลาดกังวลว่าจะยิ่งส่งผลต่อภาพรวมเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่อาจจะเกิดขึ้นในยูโรโซนต่อไปในระยะหลังจากนี้ด้วยนะครับทีนี้หันกลับมาดูเรื่องของสหรัฐกันบ้างนะครับแนวทางที่ก่อนหน้านี้หลายคน ก็ติดตามข่าวสารกันมานะครับที่สหรัฐกับจีนก่อนหน้านี้ต้องมีสงครามการค้ากันนั่นก็คือการขาดดุลการค้านั่นเองนะครับไปจนถึงเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยมีการลงทุนในจีนกันเยอะปรากฏว่าล่าสุดนี้เองนะครับบริษัทสหรัฐเองนะครับก็เตรียมที่จะออกกฎหมายในการล็อบบี้ผู้ผลิตชิปนะครับในการห้ามขยายการลงทุนสู่ประเทศจีนนั่นเองครับถือว่าเป็นแนวทางที่มีการประกาศความชัดเจนออกมาล่าสุดนี้เองนะครับเพราะว่าแนวทางนี้จะเป็นแนวทางที่ลดผลกระทบนะครับในเชิงการขาดดุลทางการค้าและไม่ทำให้เรื่องของบรรดาบริษัทจดทะเบียนของทางสหรัฐนะครับมีการเสียเปรียบข้อตกลงทางการค้าต่างๆด้วยเลยครับ
อืม ค่ะ
คุณแครีนชองปีแอร์นะครับโฆษกทำเนียบขาวออกมาระบุว่าทำเนียบขาวนั้นสนับสนุนการห้ามบริษัทเซมิคอนดักเตอร์นะครับไม่ให้ขยายการลงทุนในจีนหากว่าบริษัทเหล่านั้นได้รับเงินช่วยเหลือก้อนใหม่เพื่อสร้างโรงงานในสหรัฐครับถือว่าเป็นการสนับสนุนมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดในร่างกฎหมายสนับสนุนการผลิตชิปโดยอ้างอิงถึงเงื่อนไขของร่างกฎหมายส่งเสริมการผลิตชิปซึ่งจะห้ามบริษัทที่ได้รับการช่วยเหลือมาตรการวงเงิน ห้าหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์จากการเข้าลงทุนในจีนเพราะมาตรการดังกล่าวนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในสหรัฐภายใต้กฎหมายที่วุฒิสภาสหรัฐเตรียมเริ่มอภิปรายกันในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมตามเวลาของสหรัฐนั่นเองครับ มาตรการจูงใจดังกล่าวนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มการลงทุนด้านเซมิคอนดักเตอร์ในสหรัฐไม่ใช่จีนและมาตรการชุดนี้นะครับจะป้องกันการช่วยชะลอการขยายการลงทุนในจีนด้วยถือเป็นส่วนหนึ่งของร่างกฎหมายสนับสนุนการผลิตชิปในประเทศครับ ด้านสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับรายงานว่าการจำกัดการลงทุนในจีนยังอยู่ระหว่างการเจรจาแล้วก็เป็นเป้าหมายหลักของการล็อบบี้อย่างหนักเลยทีเดียวครับจากอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ยจะห้ามบริษัทต่างๆจากการขยายเซมิคอนดักเตอร์นะครับในจีนเนี่ยเป็นเวลา สิบ ปีด้วยกันหลังจากรับเงินช่วยเหลือจากการสร้างโรงงานในสหรัฐโดยบริษัทต่างๆนะครับสามารถเดินหน้าลงทุนในการผลิตชิปที่มีอยู่ก่อนหน้านี้ในจีนได้แต่ยังไม่สามารถแก้ไขเกี่ยวกับนิยามของเงื่อนไขดังกล่าวนะครับ
ก่อนหน้านี้เราติดตามกันนะคะเซมิคอนดักเตอร์หรือว่าแม้แต่ชิปเองก็ถือว่าขาดแคลนกันทั่วโลกเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีการจำกัดกันแล้วด้วยนะคะในเรื่องของการผลิตยังคงต้องติดตามกันนะคะว่าในอุตสาหกรรมนี้ในอนาคตทิศทางจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ยังคงต้องติดตามกันเลยก็คือในเรื่องของสถานการณ์เงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทั่วโลกเผชิญกับเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงนะคะหลายประเทศเลือกที่จะใช้ในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อมากดเงินเฟ้อแต่ดูเหมือนว่าทางด้านของธนาคารกลางออสเตรเลียเขามีการออกมาเปิดเผยนะคะการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเขาหรือว่าดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับต่ำในขณะนี้นะคะอาจจะยังคงไม่สามารถสนับสนุนในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อได้มีการพิจารณากันด้วยนะคะว่าในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนั้นจะต้องทำอย่างไรกันด้วยค่ะหลังจากตอนนี้นะคะมันยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำเกินไป
ครับ
ธนาคารกลางออสเตรเลียหรือว่า อาร์ บี เอ มีการเปิดเผยรายงานการประชุมประจำเดือนกรกฎาคมในวันนี้ค่ะ มีการให้ความคิดเห็นนะคะ บอกว่าความจำเป็นในการใช้นโยบายคุมเข้มด้านการเงินมากขึ้น แม้ว่าเพิ่งประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยยังคงอยู่ในระดับต่ำกว่าที่จะสามารถควบคุมตัวเลขคาดการณ์เงินเฟ้อได้ ท่ามกลางตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งในขณะนี้ พร้อมกันนี้นะคะยังมีการหารือการเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยที่เป็นกลาง และมองว่าอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันยังต่ำกว่าระดับที่เป็นกลางค่ะ และยังคงต่ำมากด้วยนะคะสำหรับเศรษฐกิจออสเตรเลียที่มีตลาดแรงงานตึงตัว และเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อที่สูง โดยการประชุมเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของคณะกรรมการธนาคารกลางออสเตรเลีย มีมติขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งที่สามในช่วงเวลาหลายเดือนค่ะ ที่ผ่านมานะคะทางด้านของผู้ว่าการธนาคารกลางออสเตรเลียนายฟิลิปโลเขามีการเสนอด้วยนะคะ อัตราดอกเบี้ยที่เป็นกลางควรจะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามรายงานการประชุมระบุด้วยนะคะว่าคณะกรรมการเขามองว่าอัตราดอกเบี้ยที่เป็นกลางควรจะปรับตัวสูงขึ้นกว่านั้น หากภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เริ่มกลายเป็นปัจจัยสนับสนุนแล้วก็คาดการเงินเฟ้อของภาคครัวเรือนแล้วก็ภาคธุรกิจด้วยค่ะ
เรื่องของนโยบายการเงินนะครับเรื่องเงินเฟ้อนี่ถือมีความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นช้าเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่และกลายเป็นผลกระทบเชิงเศรษฐกิจมากยิ่งกว่าที่หลายฝ่ายมีการคาดการณ์กันไว้ด้วยนะครับหันกลับมาดูเศรษฐกิจในอาเซียนกันบ้างนะครับวันนี้เองมีรายงานนะครับหลังจากที่สัปดาห์ก่อนทางธนาคารกลางของทางเมียนมานะครับได้มีการสั่งระงับในเรื่องของการชำระหนี้เป็นสกุลเงินต่างประเทศนะครับเพื่อเป็นการปกป้องเรื่องของทุนสำรองภายในประเทศก็ต้องเข้าใจนะครับว่าสาเหตุสำคัญมาจากเม็ดเงินทุนต่างๆไหลออกนอกประเทศครับเศรษฐกิจภายในมีปัญหานะครับทุนสำรองก็มีการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดในระดับสูงและที่สำคัญเองนะครับเศรษฐกิจเมียนมาก็มีปัญหาเรื่องของค่าเงินที่อ่อนไปแล้วกว่า
อืม ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยดังนั้นเองนะครับจึงมีเรื่องของปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการออกคำสั่งนี้มาเลยครับ เรียกได้ว่าวิกฤตค่าเงินจานนะครับส่งผลต่อความเชื่อมั่นนักธุรกิจโดยเฉพาะบริษัทต่างประเทศที่ทำธุรกิจกับเมียนมาครับธนาคารกลางของเมียนมานะครับก็มีการแจ้งต่อธนาคารที่ได้รับอนุญาตประกอบกิจการให้ซื้อขายเงินตราต่างประเทศให้มีการสั่งให้ผู้ที่กู้ยืมระงับการชำระดอกเบี้ยรวมถึงเงินต้นที่เป็นเงินกู้นะครับจากต่างประเทศไม่ว่าจะในรูปของเงินสดหรือว่ารูปแบบอื่นๆครับสาเหตุสำคัญนะครับเพื่อรักษาปริมาณทุนสำรองเงินตราต่างประเทศที่ลดลงต่อเนื่องโดยปัจจุบันนี้มีบริษัทในเมียนมาเนี่ยนะครับมีการกู้ยืมเงินนะครับสกุลเงินดอลลาร์อย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันส่วนค่าเงินจาตอนนี้น่าเป็นห่วงครับหลังจากมีการยึดอำนาจนะครับรัฐบาลทหารเมียนมาก็ได้มีการคุมเข้มกฎระเบียบในการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนื่องจากว่าค่าเงินจานั้นอ่อนค่าลงไปหนึ่งในสามทีเดียวครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่ปีที่ผ่านมา หลังเงินตราต่างประเทศที่เป็นทุนสำรองของเมียนมานะครับที่เก็บไว้ก็ถูกระงับการเบิกถอนด้วยนะครับแล้วก็ที่มีการเก็บไว้ในสหรัฐนั่นเองนะครับขณะเดียวกันนะครับยังถูกระงับความช่วยเหลือจากต่างประเทศเพิ่มเติมด้วย นอกจากนี้ยังมีคำสั่งให้ผู้มีรายได้เป็นเงินตราต่างประเทศนะครับแปลงสกุลเงินของตนให้เป็นเงินจาร์ดที่อัตราอ้างอิงของธนาคารกลางที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จาร์ดต่อดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมา
พอวันนี้มีข่าวนี้ออกมานะคะแน่นอนบริษัทจดทะเบียนไทยที่เข้าไปทำธุรกิจอยู่ในเมียนมานะคะแล้วก็ได้รับผลกระทบกันด้วยหุ้นหลากหลายตัวมีการปรับตัวย่อลงมานะคะแต่นักวิเคราะห์มีการออกมาเปิดเผยค่ะว่าสถานการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นอาจจะกดดันตลาดหุ้นในช่วงสั้นเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเบรกที่สองมีเรื่องนี้มาพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์กันด้วยค่ะแต่ก่อนที่จะไปเบรกที่สองนะคะอยากจะชวนทุกๆท่านเลยนะคะมาติดตามรับชมในเรื่องของการมอบรางวัลกันด้วยค่ะโดยในวันพรุ่งนี้นะคะทางด้านของวารสารการเงินธนาคารจะมีการจัดพิธีมอบรางวัลนะคะ Money and Banking Award สองพันยี่สิบสอง ค่ะโดยจะมีดรเศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะให้เกียรติมาเป็นประธานมอบรางวัลเกียรติยศนี้ค่ะคุณสันติวิริยะรังสฤษฎิ์ประธานบรรณาธิการวารสารการเงินธนาคารนะคะมีการเปิดเผยค่ะว่าวารสารการเงินธนาคารจะจัดพิธีมอบรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Award สองพันยี่สิบสอง ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศที่มอบให้กับผู้บริหารธนาคารสถาบันการเงินรวมไปถึงองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่และบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่มีผลประกอบการยอดเยี่ยมนะคะโดยการจัดอันดับจากวารสารการเงินธนาคารค่ะมีการมอบรางวัลการในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Award สองพันยี่สิบสอง นะคะก็จะมีหลากหลายรางวัลเลยประกอบไปด้วยรางวัลนักการเงินแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลธนาคารแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลบริษัทยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลบริษัทหลักทรัพย์ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลกองทุนยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลบูธสวยงามยอดเยี่ยมนะคะในงานมหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ ยี่สิบสอง Money Expo สองพันยี่สิบสอง Bangkok ค่ะสามารถติดตามรับชมกันได้นะคะผ่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube Money and Banking Channel หรือว่าทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่ แอนด์ แบงกิ้ง ค่ะ
รางวัลอันทรงเกียรติประจำปีนะครับในแวดวงการเงินธนาคารถือว่าจะประกาศกันแล้วนะครับหลายคนรอเฝ้าติดตามกันได้นะครับ สิบนาฬิกาวันพรุ่งนี้เลยครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะช่วงต่อไปยังมีสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท money and banking dot co dot th Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ ครบทุกมิติเศรษฐกิจ อัปเดตทุกเทรนด์การลงทุน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงิน money and banking dot co dot th คลิกเดียวครบ ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุน ที่นักลงทุนห้ามพลาด ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
Money Expo สองพันยี่สิบสอง โคราช เปิดโลกการลงทุนยุคใหม่ ลงทุนเพิ่มความมั่งคั่งด้วยหุ้น ทองกองทุนทั้งในและต่างประเทศ ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านการเงิน สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อ เอส เอ็ม อี ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูง ออมเงินเกษียณสุข บริการทางการเงินจากฟินเทคและ online banking ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัยคุ้มครองทุกสถานการณ์ เพิ่มความมั่งคั่งในยุคดิจิทัล ห้าถึงเจ็ด สิงหาคมนี้ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม เดอะมอลล์โคราช ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เอส เอ็ม อี Plus Plus ให้ธุรกิจคุณง่ายกว่าที่เคยด้วยแพลตฟอร์มต่างๆจาก เอส ซี บี เอส เอ็ม อี
ตลาดหุ้นยังคงมีการปรับตัวย่อลงไปนะคะ แล้วก็สัญญาณจากต่างชาติก็ยังคงขายกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ทิศทางจะเป็นอย่างไรกันบ้าง และยิ่งตอนนี้มีประเด็นที่เกิดขึ้นจากทางด้านของเมียนมากันด้วย กระทบหุ้นหลากหลายตัวเลยนะคะ นักวิเคราะห์มีการประเมินว่าอย่างไร และหลังจากนี้จะต้องมีกลยุทธ์การลงทุนอย่างไร วันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากค่ะ เรื่องของกรณีที่เมียนมาเขาห้ามชำระเงินกู้ต่างประเทศ แล้วก็ห้ามนำเข้าสินค้าบางรายการ มันมีผลต่อหุ้นหลากหลายตัวในตลาดของเราอย่างเช่น โอ เอส พี ซี บี จี แล้วก็ เมกา ด้วย ประเมินในเรื่องของสถานการณ์เมียนมาตรงนี้ยังไงกันบ้างเหรอคะพี่สุเชษฐ์
เออเออผมคิดว่าคงคงเอออย่างเงี้ยถ้าเช้านี้ถ้าดูจากสภาพตลาดเนี่ยนะครับดูจากสภาพตลาดแล้วเนี่ยตัวหุ้นที่มีลักษณะอ่อนตัวเนี่ยจะลงประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่ของตัวคาราบาวแดงเนี่ยลงไป สี่บาทห้าสิบ ลง สี่เปอร์เซ็นต์ ในตัวของ โอ เอส พี ลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในตัวของอ่าตัวบีกิมลงไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับในตัวของตัวผมคิดว่าตัวคอมเซเว่นลงไป สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซบายลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าในเนี่ยเป็นหุ้นอยู่ในกลุ่มของส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มของอาหารกับ commerce นะครับในอาหาร commerce ที่เป็นลักษณะของการหนุนตัวอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าตัวธุรกิจหลายธุรกิจที่เราไปดิวกับทาง ทางพม่าเนี่ยคงจะมีทางเมียนมานะทางเมียนมาเดี๋ยวเข้าใจผิดเดี๋ยวโดน
ค่ะ
นะฮะคงจะ
ค่ะ
มีผลกระทบอยู่บ้างแต่ถ้าเราใช้นัยยะสำคัญมันมีผลต่อเนื่องไหมมีผลต่อเนื่องนะมีผลต่อเนื่องนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผมเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นี่ทำข้อมูลในแง่ของการเปิดบ้านเปิดเมืองแล้วเนี่ยพบว่าหุ้นในชุดหลายๆตัวหุ้นเนี่ยโดยภาพสรุปแล้วเนี่ยเป็นลักษณะของการอ่อนตัวเนี่ยก็ ก็จะเป็นลักษณะของการอ่อนตัวในแง่ของตัวราคาที่ปรับในทิศทางไม่ว่าจะเป็นตัวอามีกลุ่มหนึ่งพอเปิดขึ้นมาก็จะเห็นเลยกลุ่มโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวบางกอกเชนบำรุงราษฎร์ บี ดี เอส นะครับอันเนี้ยเป็นลักษณะของอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบนะ แต่ ผมเห็นบรรยากาศอันหนึ่งก็คืออาจจะเกิดขึ้นจากสองกรณีกรณีแรกเนี่ยเกิดขึ้นจากตัวที่ราคาหุ้นเนี่ยครับค่อนข้างสูงถ้าถ้ามองจากกราฟอันเนี้ยถ้ามองจากกราฟเนี่ยผมขออนุญาตอธิบายกราฟอันที่ขึ้นหน้าจอนี้สักนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
กราฟที่เห็นสวยๆอันที่ขึ้นหน้าจอเมื่อกี้เนี่ยถ้าเรามองดูกับกลุ่มของพลังงานชุดแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มพลังงานทางขวามือจะเป็นกลุ่ม
ได้เลยค่ะ
commerce เนี่ยเราจะพบว่ากลุ่มพลังงานเนี่ยมาอยู่ low ที่ระดับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย ในขณะที่กลุ่ม commerce เนี่ยอ่อนตัวลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่อธิบายได้อย่างหนึ่งคืออธิบายจากหน้าจอเนี้ยในแง่ของตัว slow sto ในกลุ่มของพลังงานเนี่ยพยายามที่จะปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น แต่แม้ว่าจะขึ้นยังไงก็ตามเนี่ยมันมี moving average ในแง่ของสองร้อยวัน สัมผัส ทดสอบอยู่ที่ระดับ สองหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบห้า จุดตรงนั้นแข็งแรงมากเพราะเคยเป็นจุดไฮเดิมแล้วก็เป็นลักษณะอ่อนตัวแต่อย่าลืมว่าในกลุ่มของพลังงานเนี่ยแบ่งหมวดแบ่งกลุ่มอุตสาหกรรมออกเป็นสามกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกนั้นเป็นกลุ่มของไฟฟ้ากลุ่มที่สองเป็นกลุ่มของน้ำมันกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มของถ่านหิน ในแง่ภาพใหญ่ที่ดูจากตัวหุ้นที่เรียงกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ยในกลุ่มถ่านหินดี นะครับในกลุ่มถ่านหินดีแม้ว่าจะอ่อนตัวแต่ก็ยังสามารถทำนิวไฮต่อไปได้ไม่ว่าจะเป็นตัวของ ลานาตัวของหุ้น บ้านปูนะหรือ เอ ที อี ก็ตามนะสามตัวนี้ดูค่อนข้างโดดเด่นในกลุ่มของถ่านหิน ในขณะที่กลุ่มน้ำมันเนี่ยนะกลุ่มค่าการกลั่นไม่ว่าจะเป็นบางจากปตทสผ ไทยออยล์ ไอ อาร์ พี ซี นะครับหรือตัวหุ้นในกลุ่มนี้เอสโซ กลุ่มนี้เป็นลักษณะ low ทั้งหมดนะเป็นลักษณะของการอ่อนตัวลงมาผมเข้าใจว่าตัว Energy ที่มีลักษณะอ่อนตัวเนี่ยจะมาจากกลุ่มนี้ด้วยนะเกิดขึ้นจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเรื่องของค่าการกลั่น นะครับเพราะนั้นถ้าจะเล่นหุ้นกลุ่มนี้ผมเรียนแนะนำว่ากลุ่มนี้เนี่ยต้องไปกระทบกับกลุ่มของกลุ่มนี้จะกระทบกับราคาน้ำมันโลกที่มีลักษณะของการอ่อนตัวซึ่งราคาน้ำมันโลกเนี่ยหลุดจากระดับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญเนี่ยลงมาต่ำกว่า ร้อยเหรียญตอนนี้ขึ้นมาใหม่แล้วนะนะตอนนี้ที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยขึ้นมาใหม่แล้วก็เลยทำให้กลุ่มนี้ปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามยังหนีที่จุดต้านตัวบนของราคาน้ำมันโลกที่ระดับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญไม่ได้นะเพราะฉะนั้นตัวกลุ่มนี้ถ้ากลุ่มของค่าการกลั่นเรายังมีเรื่องเกี่ยวกับการเอาเงินผ่านเข้าไปในระบบให้ค่าการกลั่นส่งภาครัฐเนี่ยยังมีประเด็นอยู่เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ต้องเป็นการเล่นรอบ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก Money Expo สองพันยี่สิบสอง โคราช เปิดโลกการลงทุนยุคใหม่ ลงทุนเพิ่มความมั่งคั่งด้วยหุ้น ทองกองทุนทั้งในและต่างประเทศ ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านการเงิน สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อ เอส เอ็ม อี ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูง ออมเงินเกษียณสุข บริการทางการเงินจากฟินเทคและ online banking ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัยคุ้มครองทุกสถานการณ์ เพิ่มความมั่งคั่งในยุคดิจิทัล ห้าถึงเจ็ด สิงหาคมนี้ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม เดอะมอลล์โคราช
โอมิครอน บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า เจอแล้วในไทยที่จังหวัดตรัง ขณะที่กรมการแพทย์ปรับเจอแจกจบ รับผู้ป่วยโควิดรักษาตัวที่บ้าน สแกน คิว อาร์ Code อิหร่านคึกคัก ประธานาธิบดีรัสเซียและตุรกี เดินทางเยือน ร่วมหารือวิกฤตในยูเครน และปมปัญหาตะวันออกกลาง ขณะที่ยุโรปขจัดวิกฤตขาดพลังงานหาทางแก้พึ่ง ยู เอ อี ติดตามทุกประเด็นข่าวที่น่าสนใจ ในเทเดนข่าวดึกคืนนี้ สองนาฬิกาสามสิบนาที
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต Money Expo สองพันยี่สิบสอง โคราช ห้าถึงเจ็ด สิงหาคมนี้ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม เดอะมอลล์โคราช
ช่วงที่สามของรายการนะครับพูดถึงเรื่องของการดำเนินธุรกิจแล้วเนี่ยผู้บริหารต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีการยกขีดความสามารถพัฒนาธุรกิจของตัวเองให้ก้าวหน้าทันต่อยุคสมัยอย่างสม่ำเสมอนะครับ
อืมค่ะ
ล่าสุดนี้เองก็มีโครงการดีๆนะครับจากทางธนาคารไทยพาณิชย์กับ Vistec นะครับได้มีการเปิดโครงการ Mission X รุ่นที่สี่ในการหนุนอุตสาหกรรมค้าส่งค้าปลีกนำดิจิทัลนะครับในการเร่งเสริมศักยภาพให้กับองค์กรครับ วันนี้เองนะครับได้รับการเปิดเผยจากดร.ยันยงไทยเจริญรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจโฮลเซลและรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจเวลธนาคารไทยพาณิชย์ ท่านก็เปิดเผยนะครับว่าธนาคารไทยพาณิชย์ได้ร่วมกับสถาบันวิทยาสิริเมธีหรือ วิสเทค นะครับในการสานต่อภารกิจ Mission X The Bootcamp of Advanced Corporate Transformation รุ่นที่ สี่ ซึ่งจัดขึ้นสำหรับคณะผู้นำองค์กรในกลุ่มอุตสาหกรรมค้าปลีกค้าส่ง ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค รวมกว่า ห้าสิบ คนจาก ยี่สิบเจ็ด บริษัทชั้นนำครับโดยเนื้อหาหลักสูตรนะครับที่เจาะลึกทางด้านเทคโนโลยี เพื่อให้สามารถนำไปใช้ในการดำเนินธุรกิจนะครับในการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับองค์กร และเสริมศักยภาพในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ในระยะยาวครับ นอกจากนี้นะครับยังมีกรณีศึกษาจาก ซี อี โอ ชั้นนำในธุรกิจระดับแนวหน้าของประเทศ เช่น ดรไพรินทร์ชูโชติถาวร นายกสภาสถาบันวิทยาสิริเมธีนางสาวจรีพรจารุกรสกุล ประธานคณะกรรมการบริษัท และประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดมหาชน ในฐานะประธานหลักสูตร Mission X ครับ ที่มาให้ข้อมูลและตอบคำถามเกี่ยวกับแนวทางการปรับองค์กรให้ประสบความสำเร็จ และผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับ ยังจะได้พัฒนาออกแบบแผนยุทธศาสตร์ดิจิทัล เพื่อนำไปใช้งานจริงในองค์กร ภายใต้การให้คำปรึกษาพิเศษจากผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจแบบตัวต่อตัวครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับและ วิสเทค นะครับจะยังคงเดินหน้าขยายผลหลักสูตร Mission X The Bootcamp of Advanced Corporate Transformation ไปสู่ภาคอุตสาหกรรมอื่นๆที่สำคัญของประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับศักยภาพของธุรกิจไทยต่อไปครับ
ต้องบอกว่าถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ที่ยังคงทำกันมาอย่างตลอดเลยนะคะเพื่อส่งเสริมขีดความสามารถของผู้ประกอบการไทยให้ก้าวไกลในเวทีโลกด้วยค่ะติดตามกันต่ออีกหนึ่งเรื่องนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของการลงทุนนั้นการลงทุนผ่านกองทุนนะมีผู้จัดการกองทุนดูแลกันอยู่อาจจะช่วยป้องกันความเสี่ยงให้กับนักลงทุนได้ด้วยนะคะโดยล่าสุดทางด้านของบลจ เอ็ม เอฟ ซี มีการออกมาเปิดเผยค่ะตอนนี้เตรียมมีกองทุนใหม่ที่จะนำมาเสนอนักลงทุนกันด้วยนะคะและที่สำคัญกองทุนนี้ค่ะก็จะเน้นลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานกันด้วยมีการเปิดเผยกันนะคะจากทางด้านของบลจ เอ็ม เอฟ ซี ค่ะนำเสนอกองทุนใหม่กองทุนเปิด เอ็ม เอฟ ซี Global Sustainable Infrastructure หรือว่า M Infra นะคะซึ่งเป็นกองทุนรวมตราสารทุนต่างประเทศประเภท Feeder Fund ค่ะที่กระจายการลงทุนในหุ้นโครงสร้างพื้นฐานที่ยั่งยืนและยังเป็นทางเลือกในการลงทุนในธุรกิจที่มีโอกาสเติบโตสูงมีความผันผวนต่ำกว่าตลาดหุ้นโลกโดยจะเปิดให้จองซื้อได้ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้จำนวนเงินขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรก หนึ่งพัน บาทและครั้งต่อไป ห้าร้อย บาทค่ะสามารถซื้อขายได้ทุกวันทำการโดยความสนใจนะคะความน่าสนใจของกองทุน M Infra ก็คือ หุ้นกลุ่มนี้นะคะยังไม่ได้มีการซื้อขายอย่างคับคั่ง ธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานที่ยั่งยืนสร้างกระแสเงินสดอย่างสม่ำเสมอค่ะ ช่วยเรื่องกระจายการลงทุนได้ดี เนื่องจากหุ้นกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานที่ยั่งยืน มีความสัมพันธ์กับสินทรัพย์ประเภทอื่นๆน้อย สามารถใช้อัตราผลตอบแทนเพิ่มขึ้นนะคะจากการลงทุนในหลากหลายธุรกิจ ที่ขยายตัวตามความต้องการใช้ทรัพยากรที่เพิ่มขึ้น ทั้งในด้านของพลังงานสะอาด พลังงานน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภครวมไปถึงในเรื่องของอาหารด้วยนะคะ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการกระจายความเสี่ยงทางด้านการลงทุนนะครับแล้วก็มีแนวทางในการสร้างผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ
ค่ำคืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันใหม่ค่ะ เราสองคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าชีวิตที่ล้ำกว่าคือชีวิตแบบโปร จากนี้ไปชีวิตคนไทยจะโปรขึ้น ด้วยเน็ตบ้านไฟเบอร์ True Gigatech Pro Life ที่ทำให้